สวัสดีครับ อ้ายเจตตรวจบัญชีสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาให้สาระดีๆเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ คลิปในวันนี้อาจจะไม่มีค่า แต่วันข้างหน้าอาจจะเป็นสินทรัพย์ให้เราได้นะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับเรานะครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามาทำคลิปใหม่นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเน้นที่การทำคลิปนะครับ คลิปวันนี้เราอาจจะมีคนดูไม่เยอะ แต่วันข้างหน้าจะเป็นสินทรัพย์ให้กับเราได้นะครับผมเพราะว่าการทำคลิปนั้นไม่สามารถที่จะคาดคะเนได้นะครับ ว่าคลิปของเรานั้นจะทำไปในทิศทางไหนนะครับ ไม่มีใครคาดคะเนได้นะครับ ไม่แน่นะครับ คลิปที่เราทำในวันนี้ เพียงคลิปเดียวนะครับ อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะครับทำให้เราสร้างรายได้นะครับ คลิปนั้นอาจจะมียอดวิวในวันข้างหน้าเป็น 10 ล้าน 20 ล้านวิวก็เป็นได้นะครับ ก็คือเราจะมาเน้นนะครับ เน้นในการสร้างคลิปให้เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นสินทรัพย์ของเราในวันข้างหน้านะครับผมก็คือการทำคลิปนั้นมีประโยชน์นะครับ เราต้องทำคลิปออกมานะครับให้ได้นะครับ คลิปที่เราสร้างสักวันหนึ่งจะต้องปังนะครับผมไม่มีใครกำหนดได้ว่าคลิปของเรานั้นจะปังหรือไม่ปังนะครับ อนาคตข้างหน้าไม่แน่ไม่นอนครับผม